โอ้โห ดูดีกันทั้ง สาม คนเลยนะคะ พี่นัทศักดาทรกับนัททิวนี่อื้อหือดูเท่มากๆเลยค่ะ ส่วนพี่โบเนี่ยมินว่าลุคเนี้ยเซ็กซี่นะคะพี่โบเอาละค่ะไปอีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะคะ เป็นข่าวของสาวซาร่าไอมี่นั่นเองค่ะ สาวคนนี้นะคะ มินเคยนำข่าวของเธอมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ในงานแถลงข่าวซิทคอมเรื่องใหม่ของน้องซาร่านะคะ Sausage Mansion ซีซั่นที่ สอง โดยไส้กรอก ซี พี อร่อยตอบทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ คราวนี้นะคะเราเป็นภาพเบื้องหลังการถ่ายทำซิทคอมออนไลน์เรื่องแรกเรื่องนี้ด้วยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นน้องซาร่าจะรับบทเป็นอะไร มีภาพมาฝากกันค่ะ
Hey girls, we are I M E I M E. Let's go!
สวัสดีค่ะ ซาร่าไอมี่ค่ะ วันนี้นะคะซาร่าก็ได้มาถ่ายซิทคอมนะคะเรื่อง Sausage Mansion นะคะซึ่งก็เป็นซีซั่นที่ สอง แล้ว ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมแสดงนี้นะคะ และในเรื่องนี้นะคะซาร่าก็ได้รับบทเป็นซีค่ะ เป็นตัวการนะคะที่คอยจัดการให้เพื่อนๆเนี่ยมีทั้งอุปสรรค มีทั้งปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นในแมนชั่นนะคะ ทุกอย่างก็เป็นต้นเหตุของเราเองนะคะ แต่จะเป็นยังไงจะสนุกสนานขนาดไหนต้องลองติดตามชมกันค่ะ
想怕给你影响不够淑女。
เดี๋ยวเธอช่วยเอากุ้งเนี่ยไปทอดกระเทียมให้หน่อยนะ แล้วตามบทพอถึงคิวเนี่ย เธอก็ยกจานนี้ออกมาให้พวกแวมไพร์กินเลย โอเคไหม
โอเคจ้ะ สบายมาก
มากจ้า แต่งหน้าเป็นหญิงสาวจากเผ่าพันธุ์ปลาเก๋าได้เสร็จเร็วมาก
ฉันยังไม่ได้แต่ง
ฉันต้องลองลอยอยากจะขอเป็นคนหนึ่งใครคนนั้น วันนี้ล่ะก็เพราะฉันอยากบอกเธออยากบอกเธอว่าชอบเธอ
ค่ะและตอนนี้นะคะซาร่าก็มาอยู่กับเพื่อนๆน้องๆจากละครเรื่อง
Sausage Mansion
ใช่แล้วแหมเป็นซิทคอมนั่นเองนะแนะนำตัวหน่อยดีกว่านี่นางเอกของเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ บัวค่ะ
สวัสดีครับท็อปครับ สวัสดีครับโอครับ เบิร์ดครับ
นิวเวฟค่ะ
โน้ตครับ
เกดค่ะ
โบ๊ทครับ
ซาร่าค่ะ และอย่าลืมนะคะติดตามชมละครซิทคอมเรื่อง Sausage Mansion ซีซั่นที่ สอง นะคะ ได้ทาง เอ เอฟ Channel แล้วก็ทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
sausage mansion dot com ค่ะ
ติดตามด้วยค่ะ
红红脸心都不痛不痛。
โอ้โห แค่ชมภาพเบื้องหลังนะคะ ก็รู้ได้เลยค่ะว่าซิทคอมเรื่องนี้ต้องตลกสนุกสนานแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่จะติดตามซิทคอมออนไลน์เรื่องแรกในประเทศไทยเรื่องนี้นะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซอสเซจแมนชั่น ดอท คอม นะคะ ใครที่เป็นแฟนน้องซาร่านี่ห้ามพลาดเลยค่ะ มียังมีข่าวของศิลปิน เอ เอฟ คนไหนมาฝากกันอีกช่วงหน้าค่ะ